สวัสดีค่ะทุกคน คุณผู้ชมรู้จักชิบูย่า ย่านดังใจกลางเมืองโตเกียวไหมคะ เทรนด์ติดกระแสในญี่ปุ่นมากมายมักเกิดขึ้นที่นี่ สถานที่ที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย ชิบูย่ามักถูกใช้เป็นฉากสำคัญในภาพยนตร์หรือการ์ตูนมากมาย รวมไปถึงการ์ตูนชื่อดังอย่างมหาเวทย์ผนึกมารอีกด้วย เหตุการณ์ต่อสู้อันดุเดือดเกิดกลางชิบูย่าในภาคอุบัติการณ์ชิบูย่า ในคลิปนี้เราจะมาขอแนะนำจุดท่องเที่ยวในชิบูย่า สถานที่ไหนบ้างที่คนญี่ปุ่นแนะนำว่าต้องห้ามพลาด และยังมีร้านคาเฟ่สุดชิคอีกด้วยนะ ฉากที่เราเห็นในการ์ตูนมหาเวทย์ผนึกมารนั้นคือตรงไหนบ้าง คำตอบทั้งหมดนั้นรวบรวมมาให้แล้วในคลิปนี้ หลังจากดูคลิปนี้จะทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลินกับการเที่ยวชิบูย่ามากขึ้น ไปดูกันเลย ชิบูย่า หนึ่งในเขตของเมืองหลวงโตเกียว พื้นที่แสดงออกของวัยรุ่น ที่เทรนด์ตอนนี้ในญี่ปุ่น ส่วนใหญ่เริ่มจากที่นี่ก็ว่าได้ แล้วชิบูย่านั้นกลายเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อราว ห้าสิบ ปีก่อน ในช่วงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ชิบูย่าได้เริ่มเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นมากขึ้น จากที่แต่เดิมเป็นเพียงสถานีเล็กๆ ก็กลายมาเป็นย่านชุมชนอันแสนคึกคักแบบในปัจจุบัน ซึ่งมีห้างดังอย่าง ชิบูย่าวันโอไนน์ ปาโก้ชิบูย่า ชิบูย่าฮิคาริเอะ และ ชิบูย่าสครัมเบิลสแควร์ ชิบูย่ากลายมาเป็นย่านแห่งแฟชั่น เฟื่องฟูไปด้วยไอเดียแปลกใหม่ แค่เดินบนถนนก็สามารถพบเห็นสีสันของเมือง เมื่อมาถึงชิบูย่า แนะนำให้ออกทางออกที่ชื่อฮาจิโกะ เพื่อมาถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นน้องหมาฮาจิโกะ แชร์ลงโซเชียล เพื่อยืนยันว่าฉันมาถึงญี่ปุ่นแล้วนะ จะขอเล่าที่มาที่ไปของน้องหมาฮาจิโกะกันสักหน่อย ฮาจิโกะ สุนัขที่คอยตามรับส่งเจ้าของที่ชื่อ ศาสตราจารย์เอซาบุโร่ อุเอโนะ อาจารย์มหาวิทยาลัยโตเกียว ที่สถานีชิบูย่าแห่งนี้ทุกวันต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง อาจารย์อุเอโนะได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ถึงกระนั้น ฮาจิโกะก็มาเฝ้าคอยเจ้าของที่เดิม เวลาเดิม ทุกวัน จนกระทั่งเรื่องราวของฮาจิโกะได้ถูกตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ และทำให้ฮาจิโกะเป็นที่รู้จักไปทั่วญี่ปุ่น ความซื่อสัตย์และภักดีของฮาจิโกะสร้างความประทับใจให้ชาวญี่ปุ่น และได้สร้างรูปปั้นสัญลักษณ์นี้ขึ้น เรื่องราวของฮาจิโกะก็ยังถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน และเป็นจุดนัดพบสำคัญของชิบูย่า หลังถ่ายรูปกับรูปปั้นฮาจิโกะแล้ว เราไปต่อกันที่ห้าแยกชิบูย่ากัน ห้าแยกที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ซึ่งในหนึ่งวันมีคนข้ามมากกว่า ห้าหมื่น คน แม้คนจะเดินข้ามอย่างพลุกพล่านแค่ไหน ก็ไม่มีใครเดินชนใคร เกิดเป็นภาพความวุ่นวายที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากข้ามห้าแยกแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งชิบูย่าไก ใจกลางชิบูย่า ถนนที่นอกจากวัยรุ่นคนหนุ่มสาวแล้ว ยังมีวัฒนธรรมแปลกใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อีกด้วย นอกจากแฟชั่น ชิบูย่ายังเป็นแหล่งรวมร้านอาหาร ที่รวมร้านคาเฟ่น่ากินน่าถ่ายรูปลงโซเชียลมากมาย เรามีร้านหนึ่งที่อยากแนะนำว่าต้องไป เป็นคาเฟ่ขนมญี่ปุ่น ชื่อร้าน เกียวโตซาริวซุยเซ็น สาขา ปาโกชิบูย่า เมนูดังของที่นี่คือ มองบลังมัทฉะ ที่บีบกันสดๆ ตามออเดอร์ ซึ่งทางร้านจะยกที่บีบครีมมาหมุนให้ดูกันตรงหน้าเลย และตกแต่งด้วยเชสนัทที่สไลด์บางๆเหมือนเห็ดทรัฟเฟิล เมนูนี้เหมาะมากกับทุกคนที่อยากเก็บภาพถ่ายคลิปไปอวดเพื่อนในโซเชียล นอกจากนี้ยังมีเมนูวาราบิโมจิชาเขียวทำสดเสิร์ฟร้อนๆ และเมนูอื่นอีกมากมาย ที่ร้านนี้แม้แต่โมจิก็ทำสดใหม่ทุกจานหลังได้รับออเดอร์ ดื่มด่ำรสชาติขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย คาเฟ่นี้เหมาะมากสำหรับการแวะพักหลังจากเดินเที่ยวมาทั้งวัน ในภาคอุบัติการณ์ชิบูย่า ผู้แต่งได้พาเหล่าตัวละครในเรื่อง ทั้งผู้ใช้ไสยเวท และเหล่าคำสาปมารวมตัวและต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซึ่งในภาคนี้แต่ละฉากก็จะมีบางมุมจากสถานที่จริงในชิบูย่าอยู่ด้วย เดินเที่ยวชิบูย่าไปพร้อมๆกับส่องโลเคชั่นจริงจากการ์ตูนที่ชอบก็สนุกดีนะ ที่จริงแล้ว ชื่อวิญญาณคำสาปที่ปรากฏในการ์ตูนเรื่องนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากคัมภีร์ในศาสนาพุทธ ศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยและนับถือกันอย่างแพร่หลาย ก่อนมาเที่ยวชิบูย่า อยากแนะนำให้อ่านการ์ตูนเรื่องนี้ จะได้รู้สึกอินกับโลกเสมือนจริงมากขึ้น มาถึงตรงนี้ สถานที่ที่เป็นฉากในเรื่องมีที่ไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลย เริ่มจากที่แรก สะพานลอยถนนเมจิชิบูย่าเขตหนึ่ง หน้าสถานีรถไฟใต้ดินชิบูย่าทางออก สิบสาม สะพานลอยนี้เป็นจุดเริ่มต้นของภาคอุบัติการณ์ชิบูย่า ในการ์ตูนฉากนี้เป็นช่วงเวลากลางคืน ถ้าอยากอินแนะนำให้ไปช่วงที่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว สถานที่ต่อมาคือ ชั้น บี หนึ่ง ห้างชิบูย่าฮิคาริเอะ เป็นจุดที่โกโจซาโตรุมองฝูงชนที่ถูกขังอยู่ในม่านกำบังของตึก ซึ่งสถานที่ตรงนี้สามารถเชื่อมตรงถึงสถานีชิบูย่าได้ ทำให้มีผู้คนเดินผ่านไปมาตลอดเวลา ลองไปตามรอยที่นี่แล้วแหงนขึ้นไปจินตนาการภาพโกโจซาโตรุดูนะ สถานีชิบูย่า ชั้น บี ห้า ภายในชานชาลาสายฟุคุโตชิน ก็ได้ถูกใช้เป็นฉากในการ์ตูนเช่นกัน ซึ่งในฉากนี้ ฝ่ายศัตรูใช้ม่านพลังขังผู้คนไว้ในชานชาลา และเริ่มการต่อสู้ ต่อมาคือสะพานชิบูย่า อีกสถานที่ที่แฟนการ์ตูนเรื่องนี้ต้องห้ามพลาด เป็นฉากที่ตัวเอก ฮิตาโดริ ยูจิ กับ ฟุชิงุโระ เมกุมิ ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรู ลองจินตนาการฉากนี้ที่ถนนเต็มไปด้วยกระต่ายดู มันช่างน่าทึ่งมาก วิวที่มองจากสะพานชิบูย่านั้นสวยงาม โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แนะนำว่าให้ไปลองดูนะ ที่หน้าตึกชิบูย่าวันโอไนน์ ก็เป็นอีกหนึ่งฉากในอุบัติการณ์ชิบูย่าเช่นกัน ฉากการต่อสู้ของมาโกระ และการกางอาณาเขตของซึกุนะที่หน้าชิบูย่าวันโอไนน์นี้ ที่ทำให้ชิบูย่าเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ลองเปรียบเทียบสถานที่จริงกับมังงะ ทุกคนจะต้องตกตะลึงกับพลังอันยิ่งใหญ่ของสึคุนะ และสำหรับคนที่เป็นแฟนของการ์ตูนเรื่องนี้ จะต้องไม่พลาด ถนนโดเกงซากะ ที่ทางออกหน้าสวนฮาจิโกะ หันไปทางเมกุโระ ฉากนี้จะเป็นฉากต่อสู้ของ คุกิซากิ โนบาระ ที่เกิดขึ้นกลางถนนโดเกนซากะ และยังเป็นหนึ่งในฉากการต่อสู้สุดเดือดระหว่าง อิตาโดริ และมาฮิโตะอีกด้วย ตามรอยการ์ตูนผ่านถนนชิบูย่า ก็สนุกไปอีกแบบใช่ไหมล่ะ เขตชิบูย่า มีพื้นที่ราว สิบห้าจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร และในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม มีผู้อยู่อาศัยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อตารางกิโลเมตร เมื่อเทียบกับกรุงเทพ ที่มีผู้อยู่อาศัยราว สามพันหกร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร และในเขตปริมณฑล ราวๆ ห้าพันสามร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร จะเห็นได้ว่า ชิบูย่า มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่นเขตหนึ่งในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ เนื่องจากชิบูย่ามีพื้นที่จำกัด และเพื่อการใช้สอยอย่างสูงสุด จึงทำให้มีตึกสูงระฟ้าเป็นจำนวนมาก เมื่อเทียบกับกรุงเทพที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่กว้างขวาง และเป็นเมืองที่สวยงามเมืองหนึ่ง ขนาดพื้นที่และวัฒนธรรมที่แตกต่าง ทำให้ทั้งกรุงเทพและชิบูย่า ต่างก็เป็นเป้าหมายอันดับต้นของเหล่านักท่องเที่ยว เป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องราวของชิบูย่า เมืองแห่งความล้ำสมัย ที่เต็มไปด้วยร้านค้า แฟชั่น จุดเช็คอิน รวมทั้งสถานที่ตามรอยการ์ตูนอีกหลายจุด ไม่ว่าใครๆ ก็สามารถเพลิดเพลินกับที่นี่ได้ แหล่งช้อปปิ้ง และร้านอาหารมากมายในที่เดียว ที่ได้แนะนำกันไปในคลิปนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ลองเสิร์ชเพิ่มเติมดูนะ ถึงจะเป็นแค่ทางม้าลายหรือสะพานลอยธรรมดา แต่หากได้ลองจินตนาการถึงเหล่าตัวการ์ตูนที่โลดแล่นอยู่ในโลกนี้ดู ก็รู้สึกพิเศษขึ้นมาทันที หากคุณตั้งใจจะมาเยือนชิบูย่า ลองอ่านการ์ตูน มหาเวทย์ผนึกมาร แล้วมาตามรอยดูสักครั้ง ให้สถานที่ธรรมดากลายเป็นสถานที่พิเศษในความทรงจำของคุณ มาถึงตรงนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้าง เขียนคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกๆความคิดเห็นและข้อความที่ส่งกันเข้ามา นอกจากนี้ใต้คลิปยังมีลิงก์ Account Social ต่างๆของช่อง สามารถเข้าไป Follow กันได้ Channel นี้นำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคนไทยที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมกดปุ่มติดตาม Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ สวัสดีค่ะ